สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และนี่คือการสปอยหนึ่งในหนังสุดโปรดของผม โลแกน ปิดตำนานวูล์ฟเวอรีน เจ้าของกรงเล็บเหล็กอะดาเมนเทียมนำแสดงโดยพระเอกคนโปรดเช่นกัน Hugh Jackman จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพลังรักษาแผลของเขาไม่เหมือนเดิม แผลเริ่มหายช้าด้วยวัยชรา การผจญภัยสุดเหนื่อยล้า และการอำลาแสนเจ็บปวดทว่าสมบูรณ์แบบ ก่อนชมคลิป ผมขอทุกคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับ หนังจะดีแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เราก็จะเห็นโลแกนพระเอกของเราที่กำลังนอนเมาแออยู่ในรถลีมูซีน ก่อนจะรู้สึกตัวเนื่องจากรถมันสั่นไม่หยุด ซึ่งก็เนื่องมาจากมีชายกลุ่มหนึ่งกำลังพยายามถอดล้อรถเขาอยู่ โลแกนเดินออกมาไอ้พวกนี้ก็ตกใจพระเอกบอกพวกมันอย่างใจเย็นว่านี่มันเป็นรถผ่อนเช่ายังพูดไม่ทันจบคำเนี่ยชายคนหนึ่งก็ลั่นไกใส่โลแกนร่วงลงกับพื้นพวกมันก็กลับไปถอดล้อต่อแต่ไม่กี่วิต่อมาโลแกนก็ลุกขึ้นจากพลังรักษาบาดแผลไอ้พวกนี้ก็งงเลยนี่มันอะไรกันวะโลแกนโชว์กรงเล็บเหล็กอะดาเมนเทียมแต่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ร่างกายเขาเนี่ยไม่แข็งแรงดังเดิมครับทำให้กรงเล็บบางอันออกมาไม่สุดจากนั้นโลแกนก็เปิดฉากบวกกับพวกนี้ฆ่าพวกมันไปเกือบหมดไอ้พวกที่เหลือเนี่ยก็กลัวตายกูไม่เอาแล้วเว้ยรีบขับรถหนีไปพระเอกเดินโซเซขับรถไปที่ปั๊มเพื่อจะเปลี่ยนชุดใหม่เขาถูกยิงไปหลายนัดเป็นคนปกติไม่มีทางรอดกระสุนค่อยๆออกมาจากร่างเขาซึ่งมันช้าลงมากเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนพลัง Healing Factor ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่คือปี สองพันยี่สิบเก้า ครับที่คนแทบไม่พูดถึงมนุษย์กลายพันธุ์ตอนนี้โลแกนเขาทำงานเป็นคนขับรถและก็ดื่มเหล้าหนักมากกระทั่งวันหนึ่งมีหญิงวัยกลางคนมาขอให้เขาช่วยเธอรู้ว่าเขาคือวูล์ฟเวอรีนมีเขาคนเดียวที่จะช่วยได้ซึ่งโลแกนเนี่ยก็ปฏิเสธท่าเดียวครับเขาอยากอยู่อย่างสงบบอกเธออย่ามายุ่งเธอเนี่ยก็ขอร้องอย่างหนักและเหมือนจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆซึ่งในรถเธอนั้นก็มีเด็กสาวคนหนึ่งอยู่ด้วย ฉากตัดมาชายปริศนาคนหนึ่งได้แอบดูโลแกนอยู่เขาชื่อว่าโดโนเพียสเขาได้เข้าไปหาโลแกนซึ่งเพียสก็รู้ครับว่าเขาคือวูล์ฟเวอรีนเพียสได้รับข่าวกุยเม็กซิกันที่ถูกเล่นงานเมื่อวานนี้แต่ที่มันแปลกคือคนหนึ่งแขนขาดอีกคนขาขาดเพียสจึงรู้ทันทีว่าต้องเป็นโลแกนแน่นอนเขาไม่ได้มาตามหาพระเอกครับแต่เป็นกาบิล่าเธอเอาของสำคัญเพียสไปโลแกนรู้ทันทีต้องเป็นผู้หญิงเมื่อวานนี้แน่แต่เขาเนี่ยก็ทำไม่รู้เรื่องบอกให้มันรีบไสหัวลงไปจากรถเพียสก็ได้เตือนเขารู้ว่าตาแก่หัวเหม่งอยู่ที่ไหนซึ่งคือชาวเซเวียเพื่อนที่โลแกนดูแลอยู่เพียสแค่อยากให้ช่วยเขายื่นนามบัตรให้ก่อนจะทิ้งท้ายว่าเขาคือแฟนตัวยงของวูล์ฟเวอรีนโลแกนดูนามบัตรซึ่งมันมาจาก Transigen Company บริษัทที่สร้างมนุษย์กลายพันธุ์รวมถึงตัวเขาเองด้วย โลแกนรีบติดต่อขอซื้อเรือเพื่อจะพาเพื่อนหนีไปจากที่นี่แต่ราคามันก็ดันขึ้นเขาอยู่กับคานิบันมนุษย์ที่โดนแสงแดดไม่ได้และก็ชาวเซเวียเพื่อนที่นั่งรถเข็นตลอดเวลาหรือก็คือ professor ที่เรารู้จักครับเจ้าของพลังจิตสุดแกร่งคานิบันบอกว่าชาวเนี่ยอาการแย่ลงมากแถมยังพูดว่าตัวเองกำลังสื่อสารกับใครบางคนอยู่โลแกนจะเอายาไปฉีดให้แต่ชาวเนี่ยก็จำไม่ได้ว่าเขาคือใครจึงขัดขืนจนตกรถทำให้อาการเขากำเริบซึ่งอาการชักของเขานั้นส่งผลให้พลังจิตสะเทือนบริเวณนี้ทำให้ขยับตัวไม่ได้หายใจไม่ออกโลแกนรีบฉีดยาให้จนอาการกลับมาปกติเขาให้กินยาอาการชักเนี่ยจะได้ไม่กำเริบอีกชาวบอกเขาเห็นมนุษย์กลายพันธุ์ใหม่เธออายุยังน้อยมีกองกำลังพยายามตามฆ่าเธออยากให้ช่วยพวกเขาแต่โลแกนไม่อยากจะสนและไม่เคยมีสายพันธุ์ใหม่ใน ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาชาวดูเป็นทุกข์มากเขาบอกว่าทำไมตัวเองต้องถูกขังอยู่ในแท่งนี้ถูกอัดยาอยู่ตลอดซึ่งโลแกนก็ตอบว่านั่นก็เพื่อตัวชาวเองแต่ชาวเนี่ยไม่คิดงั้นเขารู้สึกว่าโลแกนกำลังรอให้เขาตาย โลแกนกลับเข้าห้องลอยกรงเล็บออกมาซึ่งบางซี่เนี่ยมันก็ออกไม่สุดพระเอกก็ดึงให้มันเท่ากัน เช้าวันต่อมาคาลิบันก็บอกโลแกนว่ายาที่เขาเอามาเนี่ยมันไม่แรงพอเอาชาวไม่อยู่แน่เขาจะต้องคลุ้มคลั่งอีกต้องใช้ยาแรงกว่านี้คาลิบันรู้ว่าโลแกนมีเงินแต่โลแกนเนี่ยก็บอกทันทีว่าจะใช้เงินนั้นสำหรับซื้อเรือเพื่อพาเราไปจากนี่คาลิบันสัมผัสได้เขารู้ว่าโลแกนเปลี่ยนไปทั้งคราบเลือดบนเสื้อและบนหน้าอกที่ไม่หายเองเหมือนแต่ก่อนมันเกิดอะไรขึ้นแต่โลแกนเนี่ยก็โมโหใส่อย่ามายุ่งเรื่องของเขาโลแกนกลับไปทำงานต่อกระทั่งมีลูกค้าเรียกให้ไปรับทว่ามันกลับเป็นเธอคนเมื่อวานที่เคยมาขอความช่วยเหลือเธอก็คือกาบิล่าคนที่เพียสตามหาอยู่เธออยากให้ไปส่งแคนาดายอมจ่ายให้ห้าหมื่นโลแกนบอกทันทีว่าเธอกำลังทำลายชีวิตเขาเพราะคนที่ตามล่าเธอเนี่ยก็กำลังตามล่าเขาอยู่เช่นกันลอล่าเด็กสาวที่อยู่กับกาบิล่าก็ดันปาลูกบอลไปถูกกระจกเจ้าของที่พักเจคนนั้นเนี่ยก็โกรธมากเธอเคยเตือนแล้วว่าอย่าทำแบบนี้และให้จ่ายค่าเสียหายมาเธอเดินเชิงหาเรื่องไปหาลอล่ากาบิล่ารีบไปห้ามไว้เพราะเธอรู้ดีว่าเด็กสาวสามารถทำอะไรได้บ้างแต่ก็เป็นกาบิล่าครับที่เป็นลมแทนเพราะว่าเธอเนี่ยบาดเจ็บอยู่ก่อนหน้านั้นโลแกนจึงต้องเข้าไปช่วยบอกเจเจ้าของตึกกลับเข้าห้องไปซะแล้วจะได้เงิน กาบิล่าเคยเป็นพยาบาลครับเธอถูกพวกมันเนี่ยโจมตีเมื่อเช้านี้มันจำรถเธอได้แล้วจึงต้องให้พระเอกไปส่งแต่โลแกนเนี่ยก็ไม่เอาอยู่ดีกาบิล่าจึงมอบเงินให้เขาก่อนนี่คือเงินสด สองหมื่น จะได้ที่เหลือเมื่อไปถึงซึ่งโลแกนที่ตอนนี้ต้องการเงินอย่างเร่งด่วนเพื่อจะเอาไปซื้อเรือสุดท้ายพี่แกก็ตกลงครับ โลแกนกลับไปบอกชาวว่าเขาเนี่ยจะไม่อยู่สัก สองสาม วันต้องเดินทางไกลแต่ค่าจ้างงามกลับมาแล้วเราจะไปซื้อเรือสักลำและไปใช้ชีวิตในมหาสมุทรกัน โลแกนกำลังจะไปรับพวกกาบิล่าแต่ว่าเธอเนี่ยกลับถูกพวกมันโจมตีและได้เสียไปก่อนแล้วซึ่งพวกมันลงมือก่อนที่กาบิล่าจะข้อความบอกเขาโลแกนรีบกลับที่พักคานิบันเห็นกระเป๋าและลูกบอลของลอล่าซึ่งโลแกนเนี่ยก็เพิ่งรู้ว่าเด็กสาวคนนั้นแอบขึ้นรถมาไม่นานเพียสก็มาที่นี่โลแกนให้คานิบันเข้าไปอยู่กับชาวอย่าให้เขาส่งเสียงเพียสมาคนเดียวเขารู้ว่าโลแกนซ่อนชาวไว้ในแท่งนั้นซึ่งมีคนประเมินว่าสมองของชาวนั้นคือสุดยอดอาวุธทำลายล้างเพียสต้องการแค่เด็กสาวที่มาพร้อมกับลูกบอลนั่นเพียสเนี่ยก็โชว์แขนไม่ใช่นายคนเดียวที่ได้เพิ่มพลังแต่ระหว่างที่คุยกันอยู่ก็มีท่อนเหล็กลอยมาโดนหัวเพียสจนเขาได้สลบไปซึ่งคนที่ทำเนี่ยก็คือลอล่าชาวเองก็ออกมาพอดีเขาบอกโลแกนทันทีนี่คือลอล่าคนที่เขาเล่าให้ฟังชาวบอกเด็กสาวเรารอเธออยู่นานแล้วลอล่าเนี่ยเชื่อในตัวชาวครับเพราะว่าเขาสื่อสารได้ผ่านจิตเธอไปเอากระเป๋าจากโลแกนและเข้าไปกับชาวโลแกนบอกคานิบันพวกมันคงกำลังตามมาเขาให้คานิบันนำตัวเพียสไปทิ้งลำธารถึงแล้วส่งข้อความมาเดี๋ยวเขาจะไปรับโลแกนจะดูของในกระเป๋าลอล่าว่าในนั้นมันมีอะไรทำไมพวกมันต้องการนักแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่ยอมและดูหวงสุดๆชาวบอกว่าเธอคือมนุษย์กลายพันธุ์ที่เขาได้พูดถึง คานิบันเอาตัวเพียสมาทิ้งแต่มันเนี่ยก็รู้สึกตัวก่อนจากนั้นเพียสก็ยกพวกกลับไปหาโลแกนเมื่อเห็นแบบนั้นโลแกนบอกเด็กสาวรออยู่นี่เขาพาชาวไปขึ้นรถเพื่อหนีไปกันสองคนเธอไม่ใช่ปัญหาของเราแต่ก็ไม่ทันแล้วโลแกนถูกพวกมันล้อมได้เพียสถามถึงลอล่าโลแกนตอบทันทีเขาเคยบอกแล้วว่าเธอไม่อยู่ที่นี่และถามถึงคานิบันเพียสก็บอกครับเขาทิ้งไว้ที่คูน้ำที่มันจะทิ้งเขาโลแกนปล่อยกรงเล็บเหล็กและได้สู้กับพวกมันแต่ก็พ่ายแพ้จำนวนเพียสบอกเขารู้สึกเจ็บปวดที่ต้องเห็นวูล์ฟเวอรีนเป็นแบบนี้และก็เหยียบหน้าโลแกนสั่งพวกไปจับเด็กมาแต่ผ่านไปไม่กี่อึดใจลอล่าก็เดินออกมาพร้อมกับศีรษะชายคนหนึ่งเพียสพยายามบอกเธอใจเย็นเขารู้ดีว่าเธอทำอะไรได้แต่ลอล่าเนี่ยก็ปล่อยกรงเล็บโลแกนเห็นก็ตกใจมันเหมือนกับเขาเพียงแต่ว่ามีสองแฉกเมื่อรู้ว่าห้ามไม่อยู่แล้วเพียสก็สั่งการโจมตีการสู้แบบโคตรเดือดก็เริ่มขึ้นลอล่าจัดการฆ่าพวกมันเธอวิ่งกลับเข้าไปข้างในเพียสสั่งการยิงมันไม่ตายต้องจับตัวมันเท่านั้นชาวเห็นเนี่ยก็ยิ้มเขาคาดการไม่ผิดลอล่าเก็บการ์ดรายตัวฝีมือเธอโคตรฉกาจและดุดันไม่แพ้โลแกนแต่ด้วยจำนวนที่มากกว่าเนี่ยพวกมันก็เกือบจะจับเธอได้เป็นโลแกนที่เข้ามาช่วยเขาเห็นการ์ดไปที่รถพระเอกก็รีบไปช่วยชาวก่อนซึ่งชาวเนี่ยก็เอาแต่พูดว่าเธอเป็นมนุษย์กลายพันธุ์เหมือนนายโลแกนขับไปรับลอล่าจากนั้นก็รีบหนีออกมาพวกมันยกขบวนไล่ตามลอล่าฆ่ากาดที่มาประชิดสุดท้ายโลแกนก็หนีรอดไปได้โดยการขับไปยังอีกฝั่งรถไฟเพียสให้ไปเอาตัวคาลิบันมา โลแกนถามเด็กสาวว่าเธอเป็นใครกันแน่แต่อีกฝ่ายเนี่ยก็เอาแต่เงียบตามเคยจนชาวบอกนายรู้ว่าเธอเป็นใครเธอทำให้นายนึกถึงใครล่ะซึ่งปฏิเสธไม่ได้ครับมันทำให้โลแกนนึกถึงตัวเอง เพียสจับคานิบันมาซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยคาลิบันก็เคยทำงานให้กับองค์กรเดียวกับเขาในการตามจับพวกเด็กพิเศษเขาอยากให้กลับมาทำอีกครั้งเพียสก็ทรมานเขาโดยปล่อยให้ถูกแสงแดดมันไม่คุ้มหรอกกับเด็กที่นายไม่รู้จักเนี่ยสุดท้ายคาลิบันก็ต้องยอมฉากตัดมาโลแกนกับชาวดูคลิปของกาบิล่าเธอเล่าถึงบริษัททรานซิเจนกาบิล่าทำงานเป็นพยาบาลที่นั่นมาสิบปีพวกมันชอบจับเด็กมาบอกว่ากำลังศึกษายาตัวใหม่แต่นั่นคือคำโกหกเด็กอยู่ที่นี่และไม่เคยได้ออกไปไม่เคยเห็นดวงอาทิตย์ทะเลฝนหรือหิมะไม่มีใบแจ้งเกิดไม่มีชื่อนอกจากที่พวกเขาตั้งให้และหนึ่งในนั้นก็คือลอล่าผู้นำคือชายคนนี้ด็อกเตอร์ไรส์มันคือธุรกิจพวกเขากำลังสร้างทหารนักฆ่าระหว่างที่ภาพจับลอล่าแบตโทรศัพท์ก็หมดซะก่อนพระเอกมองเด็กสาวที่นั่งอยู่ม้าของเล่นชาวบอกโลแกนนายต้องไปส่งเธอที่นอร์ทดาโกตาเพราะว่ารับเงินมาแล้วที่สำคัญเธอเป็นลูกของนายแต่โลแกนเนี่ยก็ยังไม่อยากยอมรับพอม้าหยุดเล่นเพราะหมดเวลาลอล่าที่ไร้เดียงสาเธอก็จะใช้กรงเล็บทำลายมันเป็นโลแกนที่มาหยุดไว้ทันเขาให้อีกรอบเดียวโลแกนพาชาวไปเข้าห้องน้ำด้านลอล่าเธอเข้าไปในร้านสะดวกซื้อและก็หยิบทุกอย่างที่ต้องการโดยไม่คิดจะจ่ายเงินเจ้าของร้านรู้ทันทีเขาจะหยิบสินค้าคืนแต่ลอล่าเนี่ยก็จับอีกฝ่ายทุ่มและกำลังจะฆ่าเขาด้วยกรงเล็บเป็นโลแกนที่มาหยุดไว้อีกครั้งทำอย่างนี้ไม่โอเคแต่พี่แกเนี่ยก็ถามเจ้าของว่ามีสายชาร์จโทรศัพท์ไหมอีกฝ่ายก็รีบชี้นิ้วบอกโลแกนหยิบมันมาและเดินออกไปแม่พ่อลูกคู่นี้เย็นวันนั้นครับชาวและลอล่าหลับไปแล้วโลแกนดูคลิปของกาบิล่าต่อเมื่อเด็กอายุมากขึ้นเขาจะลำบากมากกว่านี้พวกนั้นสอนการฆ่าเปลี่ยนให้เป็นอาวุธสังหารแต่เด็กไม่อยากจะทำขณะเดียวกันพวกเขาเนี่ยก็เจอสิ่งใหม่ที่น่าสนใจมากกว่าเด็กๆสิ่งที่พิเศษและควบคุมได้สัปดาห์ต่อมาพวกเขาสั่งปิดโครงการกาบิล่าจะต้องช่วยเด็กและพาไปยังบางที่ซึ่งเธอเคยอ่านเจอมันมีที่หนึ่งเป็นพื้นที่สำหรับมนุษย์กลายพันธุ์อยู่ทางเหนือเรียกว่าอีเดนหากกำลังดูคลิปนี้แปลว่าเธอตายแล้วเธอเองก็ไม่แน่ใจว่ายังมีเด็กอื่นรอดอีกไหมเพราะพลัดแยกจากกันและที่สำคัญลอล่าไม่ใช่ลูกเธอแต่เธอรักเหมือนลูกโลแกนอาจไม่รักเธอแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าลอล่าเป็นลูกสาวเขากาบิล่าขอร้องให้พาลอล่าไปยังที่ปลอดภัยนั่นคือประโยคสุดท้ายโลแกนหันมองเด็กสาวเขาเดินทางเข้าเมืองเพื่อนอนพักสักคืนอาบน้ำล้างตัวและก็เปลี่ยนรถใหม่ พวกเขาไปพักยังโรงแรมแห่งหนึ่งคนรับฝากรถเห็นสภาพถึงกับตกใจนี่ไปฝ่าหากระสุนที่ไหนมาเนี่ยลอล่าดูหนังกับชาวโลแกนเปลี่ยนชุดในห้องน้ำเขาไอแทบตลอดเวลาครับแอบดูของในกระเป๋าลอล่าซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยมันคือเอกสารของทรานซิเจนเป็นข้อมูลของเด็กๆจนได้รู้ครับว่าลอล่าเธอได้รับการปลูกถ่ายอะดาเมนเทียมและคือลูกสาวเขาจริงๆเพราะใช้ ดี เอ็น เอ ของเจมส์ฮาวเลตชื่อเดิมของโลแกนในกระเป๋ายังมีการ์ตูน X-Men ด้วยเขาจะออกไปหารถใหม่มอบยาให้เด็กสาวเอาให้ชาวกินในอีกสองชั่วโมง อีกด้านหนึ่งพวกเพียสแกะรอยมาถึงร้านที่พวกโลแกนเพิ่งเข้าโลแกนเอารถมาขายแวะไปซื้อรถมือสองคันใหม่ระหว่างรอเปลี่ยนยางเขาก็ไปนั่งดื่มที่บาร์แถวนั้นพร้อมกับอ่านการ์ตูน X-Men จนได้เห็นอะไรบางอย่างนั่นคือที่หมายที่กาบิล่าให้เขาไปส่งหรืออีเดนนั้นมันมาจากการ์ตูนเล่มนี้ครับพระเอกนี่งงเลยต้องมีใครล้อฉันเล่นแน่ พอได้รถมาแล้วเขาก็รีบกลับไปยังโรงแรมและก็สัมผัสได้พวกเพียสอยู่ที่นี่แล้วโลแกนจะรีบไปหาพวกชาวแต่แล้วตอนนั้นเองครับอาการชักของชาวเนี่ยก็กำเริบอีกครั้งทุกคนขยับตัวไม่ได้เว้นเพียงโลแกนเขารีบขึ้นไปหาชาวจนได้เห็นพวกมันที่อยู่ในห้องนั้นแล้วพระเอกก็จัดการเก็บมันเรียงตัวรีบฉีดยาให้ชาวจนทุกอย่างกลับมาปกติโลแกนรีบพาทั้งสองออกมาชาวขอโทษทุกคนที่ได้รับผลจากพลังเขาพวกเขาหนีออกมาได้ลอล่ากดเล่นประตูรถโลแกนบอกให้เธอหยุดอีกฝ่ายก็กลับมองหน้าและกดต่อจนชาวบอกว่าเธอยังเด็กและที่สำคัญเธอเป็นลูกนายโลแกนดูไม่สนเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ชาวพยายามบอกเรามีมนุษย์กลายพันธุ์วัยเยาว์และจะพาเธอไปส่งยังสถานที่ที่มีคนอื่นๆอยู่มันไม่มีความหมายเลยเหรอโลแกนตอบทันทีไม่มีโดยเฉพาะเมื่อเขารู้ว่ากาบิล่าเอาชื่ออีเดนมาจากหนังสือการ์ตูนเขาสั่งลอล่าเอายาให้ชาวกินซะ อีกด้านหนึ่งด็อกเตอร์มาด้วยตนเองเพื่อตามหาลอล่าระหว่างเดินทางรถเนี่ยก็เกิดเสียหลักและมีครอบครัวหนึ่งที่กำลังพยายามต้อนม้าขึ้นรถชาวเนี่ยให้โลแกนไปช่วยแต่ม้าก็ไม่ยอมฟังเลยชาวจึงใช้พลังจิตจนม้าเดินมาขึ้นรถเองเจ้าของนี่งงเลยนี่มันอะไรกันโลแกนหันมองชาวเขาเข้าใจในทันทีพวกเขาช่วยกันดันรถขึ้นมาสองฝ่ายทำความรู้จักชายคนนี้ชื่อเวลลูกชายชื่อเน็ตและภรรยาแคทเธอรีนโลแกนเนี่ยก็บอกลอล่าคือลูกสาวเขาส่วนชาวคือพ่อแคทอยากจะตอบแทนเธอชวนไปทานมื้อเย็นโลแกนจะปฏิเสธแต่ชาวเนี่ยก็ชิงตกลงก่อน ด็อกเตอร์คุยกับคาลิบันกล่อมให้เขายอมช่วยแกะรอยตามหาพวกโลแกน ที่บ้านวิลพวกเขาทานข้าวด้วยกันลอล่าเนี่ยก็ใช้มือกินอย่างไม่สนโลกจนโลแกนต้องยื่นช้อนให้วิลก็แอบยิ้มพวกเขาคุยกันตามประสาเจ้าบ้านและแขกเช้าบอกว่าเรากำลังจะไปพักผ่อนพวกเขาคุยกันสนุกจนลอล่ายิ้มออกมาครั้งแรกนับตั้งแต่ที่มากับโลแกนเลยพอทานข้าวเสร็จโลแกนก็จะออกเดินทางทันทีจะไปหาโรงแรมนอนแคทเนี่ยก็ชวนให้นอนที่นี่มันดึกแล้วเรามีห้องว่างอยู่เหมือนเดิมครับโลแกนจะปฏิเสธเพราะกลัวพวกเพียสจะตามทันเขาขอบคุณพวกวิลมากจริงๆแต่ชาวเนี่ยก็ตกลงเราพักสักคืนและออกเดินทางตอนเช้ามืดก็ได้โลแกนต้องคุยส่วนตัวชาวบอกเขาว่าเรานั่งรถมาสองวันแล้วลอล่ายังเด็กส่วนเขาก็เก้าสิบเอ็ดพักคืนหนึ่งจากนั้นก็รีบพาเธอไปหาเพื่อนๆที่อีเดนแล้วเราก็ไปซื้อเรือสุดท้ายโลแกนก็ต้องยอมแต่แล้วคืนนั้นปัญหาของพวกวิลก็มาพวกเขาโดนตัดน้ำอีกแล้วมันเป็นปัญหาเรื้อรังแคทให้สามีไปจัดการตอนนี้เพราะว่าเรามีแขกเดี๋ยวไม่มีน้ำใช้คืนนี้ฟ้าสว่างด้วยตอนแรกวิลก็จะไปคนเดียวปั๊มน้ำอยู่ห่างออกไปไมล์ครึ่งบางทีมันก็ชอบตัดไปแต่ว่าชาวเนี่ยก็ให้โลแกนไปด้วยวิลไม่อยากให้ไปเท่าไหร่เพราะว่าคนที่แกล้งพวกเขาเนี่ยมันอาจทำรุนแรงได้ แบบนั้นแหละโลแกนยิ่งต้องไปแต่ขอพาชาวเข้านอนก่อนเขาได้บอกโลแกนว่านี่คือชีวิตจริงๆเขาอยู่กันแบบนี้มีบ้านมีคนที่รักกันที่ปลอดภัยนายควรใช้เวลาสัมผัสความรู้สึกนี้โลแกนบอกว่าเราเสียงอ้อยอิงอยู่ที่นี่และที่ที่เราจะไปอีเดนมันไม่มีจริงชาวบอกทันทีมันจริงสำหรับลอล่า ระหว่างเดินไปปั๊มวิลเนี่ยก็เล่าที่มาของการตัดน้ำว่าบริษัทขายเหล้าได้ซื้อทุกอย่างที่นี่ยกเว้นที่ของวิลเพราะว่าเขาไม่ยอมขายพวกมันจึงชอบแกล้งตัดน้ำด้านลอล่าเธอเดินไปหาเน็ตและทำท่าอยากจะฟังเพลงเน็ตเนี่ยก็เลยให้ยืมคืนหนึ่ง พวกโลแกนซ่อมปั๊มน้ำเสร็จวิลถามขึ้นว่าลอล่าเป็นมานานยังเป็นใบ้เนี่ยโลแกนก็ไม่รู้ครับว่าเธอเป็นใบ้จริงไหมจึงตอบว่าเป็นมาตั้งแต่แรก แต่แล้วตอนนั้นพวกที่แกล้งปิดน้ำก็มาที่นี่วิลรีบเอาปืนออกมาบอกโลแกนไม่ต้องห่วงเราคงไม่ต้องใช้พวกมันมากัน สามสี่ คนครับหัวหน้าเนี่ยมาพร้อมกับลูกซองเขาชื่อเมคอนบอกว่าวิลลุกล้ำพื้นที่ส่วนบุคคลอีกฝ่ายก็ตอบกลับเขามีสัญญากับคนเก่าให้เข้ามาที่นี่และใช้น้ำได้เมคอนเหลือบเห็นโลแกนแล้วนั่นใครเนี่ยพระเอกตอบทันทีแค่คนที่จะบอกให้นายกลับขึ้นรถไปดีๆไปเล่นบทไอ้บ้านนอกหัวไข่ที่อื่นทุกคนเนี่ยก็อึ้งแม้แต่วิลเองเมคอนยิ้มบอกวิลคงจ้างแรงงานล่ำบึกมาเพื่อนายปากกล้าดีโลแกนตอบทันทีฉันได้ยินบ่อยไปเมคอนก็ชักปืนหวังว่านายคงได้ยินเสียงนี้ด้วยโลแกนบอกบ่อยจนน่าเบื่อเมคอนจะนับถึงสามย้ายก้นพวกนายไปซะแต่พอนับถึงแค่สองโลแกนก็แย่งปืนมาซัดหน้ามันไปหนึ่งทีและก็หักปืนทิ้งอย่างง่ายดายทุกคนตาค้างนี่มันบ้าอะไรกันวะพวกมันก็รีบกลับไปวิลนี่ถามเลยคุณเคยฝึกต่อสู้เหรอโลแกนตอบมีบ้าง ที่บ้านวิลชาวเนี่ยก็ถูก เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ แทงซึ่งเขาคือมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีพลังและรูปร่างเหมือนกับโลแกนทุกประการลอล่าได้เข้าสู้แต่สุดท้ายก็ถูกมันจับพวกด็อกเตอร์ก็ดูอยู่บนรถบอกว่า เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ สุดยอดมากเน็ตและแคทถูกฆ่าพวกโลแกนกลับมาพอดีและได้ยินเสียงปืนวิลรีบไปดูภรรยาก่อนที่เขาจะถูก เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ แทงโลแกนตามขึ้นมาดูและต้อง stun เมื่อได้เห็น เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ เหมือนเขานั้นได้เห็นตัวเองในวัยหนุ่ม เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ พาลอล่าออกไปโดยไม่ทำอะไรโลแกนรีบไปดูชาวบอกเขากดแผลไว้นั่นไม่ใช่ฉันโลแกนอุ้มชาวออกมา เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ เดินไปยังรถพวกด็อกทว่าตอนนั้นพวกเมคอนที่โกรธโลแกนอยู่ก็มาที่นี่เพื่อจะมาเอาคืนเรื่องเมื่อกี้และพวกเขาเนี่ยก็เข้าใจว่า เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ คือโลแกนและจากนั้น เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ เปิดฉากบวกกับพวกเมคอนด็อกรีบไปหยุดไว้เพราะมันออกนอกภารกิจเวลาเดียวกันโลแกนอุ้มชาวมาถึงรถซึ่งชาวเนี่ยก็เอ่ยอย่าลืมเรือของเราก่อนที่เขาจะสิ้นใจครับเนื่องจากเสียเลือดไปมากฉากนี้โคตรเศร้า Professor ชาลเซเวียได้ตายแล้วโลแกนโคตรช็อกต้องบอกเลยว่าทั้งสองเนี่ยรู้จักกันมานานหลายสิบปี ด็อกสั่งยังไง เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ ก็ไม่หยุดสักที พวกเพียสจึงต้องลงไปช่วย แต่ว่าคาลิบันเขาก็ปลดระเบิด แสบตาหน่อยนะ คาลิบันยอมสละชีวิต พวกเพียสรีบกระโดดหลบ โลแกนเข้าบวกกับ เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ เป็นการสู้ที่โคตรเดือด แต่สภาพโลแกนตอนนี้ยังไงเนี่ยก็สู้ ยี่สิบสี่ ไม่ได้ครับ เป็นวิลที่ขับรถมาชน จนตัว เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ ติดอยู่กับรถ วิลยิงซ้ำไปหลายนัด ก่อนที่จะหันมาหาโลแกน เขาลังเลอยู่นาน แต่ก็ยิงออกไป ทว่ากระสุนก็ได้หมดแล้ว และวิลเนี่ยก็หมดสติ โลแกนรีบไปหาลอล่า สภาพพี่แกปางตายครับ พลัง Healing Factor ก็ช้ามาก เมื่อลอล่าเห็นชาวตายแล้วเนี่ย เธอก็กรีดลั่น โลแกนขับฝ่าป่าข้าวโพดออกมา ฟ้าสว่าง ด็อกฉีดยาฟื้นฟูให้กับ เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ ด้านโลแกน เขาก็ทำการฝังศพให้ชาวอยู่ที่ริมน้ำตามแบบที่ชาวชอบ พระเอกก็ยืนนิ่งและน้ำตาซึมพูดไม่ออก ลอล่าที่ว่าเศร้าแล้วเนี่ย เมื่อเห็นโลแกนที่เศร้ากว่า เธอก็เดินเข้ามาจับมือ โลแกนขอโทษชาว เขาเดินไปยังรถ แต่มันเนี่ยก็ดันสตาร์ทไม่ติดอีก โลแกนก็เลยระเบิดอารมณ์ ตอนนั้นเองครับ ลอล่าก็เห็นคนมาปิกนิกริมน้ำพอดี เธอมองไปที่รถเขา โลแกนหมดสติกลางถนน ตัดมาอีกที โลแกนนอนอยู่ที่โรงพยาบาล เขารู้สึกตัวและจะไปจากที่นี่ หมอพยายามบอก เขารู้ว่าโลแกนพิเศษ แต่ยังไงก็ต้องนอนพัก ร่างกายมันเป็นพิษ แต่โลแกนเนี่ยก็ไม่มีเวลา พอออกมา ลอล่าก็เดินนำไปที่รถที่เธอได้ขโมยชายคนนั้น โลแกนบอกขโมยของคนอื่นมันไม่ดี เขาไม่รู้ว่าเด็กสาวขับพาเขามาที่นี่ได้ยังไง แต่ก็ขอบคุณ ทว่าตอนนั้นลอล่าเนี่ยก็ได้เอ่ยออกมา โลแกนนี่งงเลย เธอพูดได้เหรอ เด็กสาวพยักหน้า เขาถามทันที แล้วทำไมต้องหลอกกันมาตลอดตั้ง สองพันไมล์ เด็กสาวเนี่ยก็รัวพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ โลแกนฟังไม่ออก ซึ่งมันคือชื่อของเพื่อนเธอครับที่อยู่อีเดน หรือว่านอร์ทดาโกตา แต่โลแกนก็บอกมันไม่มีอยู่จริง ทั้งสองเนี่ยก็มีปากเสียง เด็กสาวซัดหน้าโลแกนไปหลายที จนสุดท้ายโลแกนก็เลยจะพาไป แต่ไม่ใช่เพราะเชื่อ แค่จะพาไปให้เห็นว่าที่นั่นมันไม่มีจริง เพียสดูรูปที่กาบิล่าถ่ายกับเด็กๆ และด้านหลังรูปนั้น มันคือพิกัดของนอร์ทดาโกตา เขารู้ในทันที โลแกนกำลังไปที่นั่น เดินทางมาพักใหญ่ โลแกนไม่ได้นอนทั้งคืน ขับไปก็ง่วงไปครับ จนลอล่าต้องมาจับพวงมาลัยช่วย และเธอก็ขอขับแทน ตอนแรกโลแกนก็ไม่ให้ จนเธอบอกว่าชาวบอกกับเธอ คุณกำลังจะตาย และอยากจะตาย ชาวยังบอกอีกว่า อย่าให้คุณตาย พระเอกยังฝืนขับต่อ จนสุดท้ายก็ไม่ไหวจริงๆ ลอล่าบอกเขานอนพักซะ จากนั้นเด็กสาวก็มาขับแทน ตัดมาอีกวัน โลแกนรู้สึกตัว เขาเดินออกมา เห็นลอล่าตะโกนมาจากบนเขา และเหล่าเด็กๆที่อยู่บนนั้น อีเดนไม่มีอยู่จริง แต่พวกเด็กๆร่วมกันสร้างขึ้นมา นี่คือนอร์ทดาโกตา เขามาถึงแล้ว โลแกนล้มหมดสติ พวกเด็กดึงเขาขึ้นไป นี่คือหัวหน้ากลุ่ม เขาชื่อริกเตอร์ ที่นี่มีเด็กเกือบสิบคน โลแกนเหลือบมองไปแป๊บหนึ่ง ก่อนจะสลบอีกรอบ ด้วยความเหนื่อยล้าสะสม ริกเตอร์จะฉีดเซรุ่มให้เขา ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มพลัง แต่โลแกนรู้ว่ามันจะฆ่าเราต่างหาก ริกเตอร์บอก ถ้าเราใช้อย่างเหมาะสม มันจะช่วยรักษา โลแกนถามถึงลอล่าซึ่งเธอหลับอยู่โลแกนเนี่ยก็นอนพักที่นี่กลางดึกเขาก็ฝันร้ายลอล่านั่งมองอยู่ทั้งสองได้คุยกันลอล่าเองก็เคยฝันร้ายว่าเธอโดนทำร้ายส่วนโลแกนนั้นตรงข้ามเขาฝันว่าตัวเองทำร้ายคนอื่นลอล่าโชว์กระสุนอะดาเมนเทียมที่โลแกนเก็บติดตัวตลอดซึ่งเขาเนี่ยกะจะใช้มันเพื่อจบชีวิตตัวเองโลแกนนอนพักต่อลอล่าเก็บกระสุนไป เช้าวันต่อมาพวกเด็กๆแอบตัดหนวดโลแกนเขาหลับไปนานสองวันครับบอกว่าเด็กอยู่ที่นี่ไม่ได้ซึ่งริกเตอร์รู้อยู่แล้วเขาแค่รอเวลาตอนเที่ยงถึงห้าโมงวันนี้ดาวเทียมจะอยู่ในจุดบอดเขาจะพาเด็กเดินทางไปอยู่ที่ป่าแปดไมล์จากตรงนี้ ริกเตอร์มอบเงินให้โลแกนลอล่าบอกว่าคุณช่วยชีวิตเธอเธอโชคดีที่มีคุณคุณทำเพื่อเงินใช่ไหมโลแกนไม่ปฏิเสธแต่ตอนนี้เขาไม่ต้องใช้แล้ว เย็นวันนั้นเหล่าเด็กก็นั่งรอบกองไฟคุยกันอย่างมีความสุขโลแกนแอบมองอยู่ไม่นานลอล่าก็เดินเข้ามาอย่างฉุนเฉียวแล้วเธอเนี่ยก็ดูโกรธโลแกนด้วยโลแกนบอกเด็กสาวเธอก็ได้เจอเพื่อนแล้วไงลอล่าถามทันทีแล้วคุณจะไปไหนเขาตอบกลับเริ่มจากบาร์ใกล้สุดพวกเขามีปากเสียงลอล่าเนี่ยไม่อยากให้เขาไปครับแต่โลแกนรับงานมาแค่นี้แถมไม่รับเงินด้วยซ้ำเขาไม่รู้ว่าชาวบอกอะไรเธอแต่เขาไม่ใช่คนที่เธอคิดว่าเป็นเขาเพิ่งเจอเธอได้แค่อาทิตย์เดียวตอนนี้ได้พบเพื่อนแล้วซึ่งเป็นแบบนี้มันก็ดีแล้วเพราะว่าเขาโคตรเบื่อเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับทุกคนที่เขาห่วงใยลอล่าเนี่ยก็ตอบประชดงั้นหนูก็คงปลอดภัย พอวันต่อมาเด็กๆก็ไม่อยู่แล้วพวกเขาทิ้งเซรุ่มไว้เขียนจดหมายให้โลแกนอย่าใช้หมดในครั้งเดียวแต่พอโลแกนเดินออกมาเนี่ยเขาก็เห็นว่ามีขบวนกำลังตามล่าเด็กอยู่ ฉากตัดมาด็อกเตอร์นำทีมมาด้วยตนเองเพื่อจะจับเด็กกลับไปโลแกนวิ่งตามลงมาแต่พี่แกเนี่ยก็หอบหนักมากเขาหยิบเซรุ่มแล้วฉีดมันหมดในคราวเดียวพวกเด็กได้สู้กับเหล่ากาดแต่ละคนเนี่ยก็มีพลังต่างกันไปทั้งพลังน้ำแข็งควบคุมสิ่งรอบตัวและลอล่าพลังแห่งอะดามันเทียมทันใดนั้นเสียงคำรามที่เราคุ้นเคยก็ดังขึ้นโลแกนที่ความฟิตเต็มสูบตวัดกรงเล็บอย่างดุร้ายเหมือนได้หวนคืนวัยหนุ่มชั่วคราวเวลาเดียวกันพวกด็อกเนี่ยก็เจอขวดเซรุ่มที่โลแกนเพิ่งใช้ไปเพียสจับตัวริกเตอร์ได้พระเอกและลูกสาวแท็กทีมจัดการพวกมันแต่แค่แป๊บเดียวฤทธิ์น้ำเขียวก็เริ่มจะหมดเด็กที่เหลือถูกจับโลแกนวางแผนกับลอล่าให้เธออ้อมไปด้านหลังส่วนเขาปรากฏตัวต่อหน้าพวกมันเพียสพูดขึ้นน้ำเขียวเริ่มหมดแล้วสิมันคงอ่อนไปสำหรับมนุษย์กลายพันธุ์แก่ๆด็อกเตอร์เข้ามาคุยกับโลแกนซึ่งพ่อเขาเนี่ยคือหนึ่งในทีมที่ร่วมสร้างโลแกนขึ้นมาพวกด็อกไม่ได้อยากกำจัดมนุษย์กลายพันธุ์แค่อยากจะควบคุมเพียสบอกด็อกมันยังมีพิษสงอยู่นะพูดไม่ทันขาดคำโลแกนก็ยิงใส่ด็อกต่อด้วยมือของเพียสลอล่าเข้าโจมตีเด็กที่เหลือเนี่ยก็ปล่อยพลังตัวเองตอนนั้นเพียสปล่อย เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ ออกมาโลแกนก็เปิดฉากบวกกับแฝดตัวเองอีกรอบผลัดกันเป็นต่อไปมาลอล่าเปลี่ยนเข้าไปสู้ซึ่งเธอว่องไวมากโจมตีมันได้หลายครั้งโลแกนถูกเพียสยิงขาแต่แล้วเหล่าเด็กที่เหลือเนี่ยก็ปล่อยพลังรุมใส่เพียสจนมันได้ตายตรงนั้น ลอล่าเสียท่าให้กับ เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ โลแกนก็ยังลุกไม่ขึ้น ริกเตอร์จึงใช้พลังของตัวเอง ยกรถเข้าทับตัวมัน โลแกนบอกเด็กไปจากที่นี่ แต่ เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ มันก็ยังไม่ตาย มันลากตัวพระเอกไป ลอล่าก็หยิบปืนออกมา ใส่กระสุนอะดาเมนเทียม ที่สามารถฆ่าคนที่มีพลังอะดาเมนเทียมได้ โลแกนถูกไม้แทงทะลุตัว ลอล่ายิง headshot เอ็กซ์ ยี่สิบสี่ เธอรีบเข้ามาดูโลแกน อาการเขาสาหัสมากครับ พลังฟื้นฟูแทบไม่ทำงานแล้ว เด็กสาวร้องไห้อย่างหนัก โลแกนบอกลูกสาว พาเพื่อนหนีไป ลูกไม่ต้องสู้กับใครอีกแล้ว อย่าเป็นเหมือนที่พวกเขาสร้าง เขามองหน้าลูกสาว และได้ยิ้มออกมา มันคือความรู้สึกนี้สินะ ที่ชาวได้พูดถึง และไม่กี่วิต่อมา โลแกนก็สิ้นใจครับ เด็กๆช่วยกันฝังศพให้โลแกน ลอล่าหันมองพ่อเป็นครั้งสุดท้าย เรื่องราวทั้งหมดก็จบตรงนี้ และนี่คือโลแกนปิดตำนานวูล์ฟเวอรีน ซึ่งก็ทำคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ แปดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนเลยครับ และเว็บ Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในหนังโปรดที่ผมนั้นไม่อยากดูตอนจบเลยครับ ใครชอบแนวนี้ก็บวกหนึ่งมาได้ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Disney Plus มีภาคไทย และถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ